เดี๋ยวนะนี่มันสิ่งของที่แพงมากที่สุดเลยนี่นะ ลูกก็ต้องสี่เหลี่ยมอ่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
คิวเอ็นคุณ Family Show
วันนี้เราอยู่กับกระแส เยลลี่ลูกดอกเยลลี่ลูกตา เทนะครับก็จะมีรูปตานะครับแล้วก็มีรูปโลกที่เป็นขอบเทนะ วันนี้เราอยู่กับกระแส เยลลี่ลูกดอกเยลลี่ลูกตา เทนะครับก็จะมีรูปตานะครับแล้วก็มีรูปโลกที่เป็นขอบเทนะครับก็
นะครับ
อันนี้ก็จะไม่มีไส้แต่ก็หวานนะครับ
นะครับ
และส่วนอันนี้ก็จะมีไส้บลูเบอร์รี่
ใกล้ๆกล้องหน่อยครับ
นะครับต้องต้องมีต้องต้องมีรูปแบบนี้นะคะถึงจะมีไส้ไม่มีรูปแบบนี้ก็คือไม่มีไส้นะครับ
ต้องมีภาษาจีนอยู่นะคะหรือว่าเป็นคำภาษาอังกฤษเพื่อนๆครับอยากรู้ไหมว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยไหมครับ
ฮะ
พี่คิวแกะให้หน่อยพี่คิวให้หน่อยนะ
แกะได้แล้วครับ
แกะได้แล้วนะครับ
เรามาลองชิมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เพื่อนๆครับ
ครับ
กินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยขอ้งโลก
โอ ยเออลืมไป
แต่เพื่อนๆครับทำไมมันเป็นสี
เอามาใกล้ๆหน่อยครับไหนลองดูสิครับเป็นยัง
ทำไม
ทำไมทำไมทำไม
ไงลูก
หอมมากเลยนะครับ
ของผมเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้ของน้องคุณมีอะไรมีสองมีสองลูกตาเลยเหรอโอ้ใหญ่มาก
เพื่อนๆครับเราเราจะมาลองชิมรูปโลกกันเลยนะครับ
โอ
อ่ะคุณกินกันเล้ย
คุณน้องคุณเป็นยังไงลูกอร่อยไหมครับ โอ
เพื่อนๆครับดูนี่นะคะ
้ มีไส้ไหมอะลูกอันเนี้ย
ของผมไม่มีไส้
โอ้เหรอครับโอ้ของพี่คิวมีไส้ของพี่คิวรสอะไรลูก
ของ ของคุณไม่มีไส้
อ๋อคุณไม่มีไส้
แยมบลูเบอร์รี่ครับ
แยมบลูเบอร์รี่โอ้โห
อืม
อืม
สุดเลย
อร่อยสุดยอดเลย
เดี๋ยวช่องเรากำลังจะมีช่องใหม่นะครับอย่าลืมไปดูช่องของเราด้วยนะครับช่องใหม่ของเรา
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
ติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแต่ตอนนี้เราจะกินก่อนนะครับ
ครับ ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย